3สิ่งที่ห้องนั้นควรมีแล้วก็3สิ่งที่ห้องนั้นไม่ควรมีแล้วกัน
ถามที่มักจะได้ยินบ่อยที่สุดจอดรถตรงไหน
เตียงจะต้องหันทิศนั้นจะต้องมีหน้าต่างตรงนี้ไม่ชอบหน้าต่างหัวเตียงอะไรอย่างเงี้ย
อีกอย่างหนึ่งด้วยนะ
ว่า
ภรรยาจะต้องนอนเตียงสามีจะต้องนอนโซฟา
จะมีข้อหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการทำให้ไม่ตีกันด้วยห้องนอนที่เป็นอยู่ปัจจุบันมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
ผู้หญิงกับผู้ชายคนไหนควรนอนด้านไหนของเตียง
นี่น่าทุกวันนี้กูซักผ้าล้างจานหมดเลยไปห้องอื่นไปห้องอื่น
คือมันว้าวมาก ทองคำทั้งต้น
ทองคำแท้ๆเหรอครับ ผมกล้าพูดว่าหาดูที่ไหนไม่ได้เก็บคองอเข่าจำเป็นอย่าไปโดนอะไรหล่นนะลูก
เฮ้ยได้แล้ว
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
ชอบมากเลยคือพอเราจะไปให้อาหารใช่ไหมเราก็เลยจะขนสเก็ตไปให้อาหารน้องๆขอแนะนำสมาชิกอีก2ท่านที่มาร่วมแก๊งเราด้วยนะคะคือพี่อ้อมกับพี่แพม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นรุ่นน้องในวงการ
นี่เป็นรุ่นน้องในวงการสเก็ตนะคะทุกคนเพราะฉะนั้น
พวกนี้เกลียด รักษารุ่นน้องด้วยการที่เราต้องเตรียมอุปกรณ์ป้องกันด้วย
โปรดรับคำแนะนำจากรุ่นพี่ ที่ resort เขาจัดไว้ให้พอเขารู้ว่าเราใช้สเก็ตปุ๊บเขาจัดมาเป็นตะกร้าจ้า
นึกว่าหลังอาหารเล่นไปแล้วก็หิว
ของน้องๆไม่ใช่ของเราคือปกติเวลาเราไปให้อาหารสัตว์ที่นี่เนี่ยเขาจะให้ทุกคนเนี่ยนั่งรถกอล์ฟแบบนี้ค่ะเล่นสเก็ตนะห้ามขึ้นนะ
ไม่ เดี๋ยวพี่เป็นลม
มาเร็ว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 
station แรกของเราเรามาให้อาหารนก
พูดดีๆก็ได้พูดดีๆไม่ต้องแพ้พลาสติกได้ไหมคะ
ไปเดี๋ยวเอากลับกรุงเทพด้วย
แกฉันเหนื่อยฉันขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ไหว ไม่ได้
ระวังนะ
เอานี้นะ
เอาจริงสปอนเซอร์ที่ไหนก็ได้ขอให้มีสัตว์เนี่ยไม่คิดค่าตัว โชว์ฟันด้วย
มานี่ เอ้ยเห็นฟันมันปะ เยี่ยม สักพักมันถุยน้ำลายใส่หน้า
เออจริง เออว่ะ
ไม่ต้องตกใจนะครับที่อยู่ดีๆเราโผล่กันมาอยู่ตรงนี้นะฮะเพราะนี่คือเช้าวันที่2ของเรานะฮะ
ถูกต้องค่ะเมื่อวานเกิดอุบัติเหตุนิดนึงคือมีฝนตกเราก็เลยถ่ายต่อไม่ได้
กลายเป็นว่าโปรเจกต์ไถสเก็ตให้อาหารสัตว์ของเราเนี่ยพับไปเลยทีเดียว
ลงไม่เป็นท่าคือรีบแบบว่ารีบหอบสเก็ตขึ้นรถ
รีบเก็บสเก็ตขึ้นท้ายรถถ้าไม่ทันซึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวไปแก้ตัวกันเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารสัตว์กันอีกรอบนึงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่กับพี่ภูพี่แพรนะครับผม
เป็นบุคคลสำคัญของที่นี่เลยนะ
ใช่เลย
นี่อันนี้พี่แพรนี่พี่ภู
ถูกต้อง
บุคคลสำคัญของเราก็คือคนเปิดเครื่องเล่น
เป็นพนักงานเปิดเครื่องเล่นคนกดปุ่มได้ล้อเล่นพี่ภูพี่แพรเขาเป็นเจ้าถิ่นอยู่ที่นี่
ขอเล่าสั้นๆหน่อยอยากเล่าถึง relationship ของพวกเราพี่ภูพี่แพรเนี่ยเป็นหนึ่งใน the gang สมาชิกสเก็ตอยู่แล้วเวลาเราไปเล่น surfskate กันเราก็จะหนีแหละมีพันธุ์มีจินนี่ใช่ไหมมีพี่เมย์แล้วก็นี่พี่ภูพี่แพรมีอันนี่อีกคนหนึ่งเขาก็เลยชวนเราเขาล่อเรามาด้วยเคเค เราก็นึกว่าเฮ้ยเคเคเป็นน้องหมาน่ารัก
เป็น golden ใส่วิ
พอมาเจอจริงๆโอ้โหมือสั่นเลยจ้า
และนี่คือเจ้าของเคเคที่เราเจอกันเมื่อเช้านี้นะฮะ
ยังไงก็ขอรบกวนด้วยนะคะ
ได้เลยเดี๋ยววันนี้เราไปไหนกันก่อนพี่
เดี๋ยวนี้
จะไปเครื่องเล่น
เครื่องเล่นนี่มีอะไรบ้าง
กิ้งไหมไวกิ้งไหม
มี Space Fighter
แล้วเห็นบอกว่ามีชิงช้าสวรรค์ด้วย
ต้องเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย
พอเราเสร็จจากสวนสนุกเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปให้อาหารสัตว์ต่อ
ไปสวนสนุกกันเลยดีกว่าป่ะ
โอเคไปเลยแขกผู้มีเกียรติทุกท่านต่อไปนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปที่สวนสนุกค่ะไปไหนนะคะ
ไปตรงนี้
นี่ไกลจริงไหมเนี่ย
จะเริ่มกันที่แรกที่ไวกิ้งค่ะใช่ไหมคะไวกิ้งของเราเนี่ยมีประวัติยาวนานมากว่า10 ปี
ข่าวเพิ่งมาอยู่นี่2 วัน
เดี๋ยวจะพาไปโซนของวันเดอร์แลนด์ไปเที่ยวส่วนของเครื่องเล่นกันครับที่เมื่อวานนี้เราไม่เล่นเราไปเล่นวันนี้
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่เออเจสนะคะถ้าเล่นเล่นนี้นะอย่าเล่นแล้วไป
มันพูดอะไรออกมาเนี่ย
ไปเลยนะบ๊ายบาย
เอ้ยมาเล่นด้วย
มาเลยไปเลย
มาเล่นด้วยกันตาม
ไปเล่น
ตามไม่เล่นได้ไง คือนางอ่ะบอกแล้วให้นั่งคนละคันน่ะที่บอกว่าให้เครื่องหยุดจะอ้วกจะอ้วกจะอ้วก
เอาแล้ว บอกแล้วให้เป็นคนถ่ายไม่เชื่อ ไม่ได้จริงว่ะ
เรามาถึงอีกหนึ่งเครื่องเล่นหนึ่งที่แบบว้าวมากๆของที่นี่คือไวกิ้งจ้า ความพีคคือผู้ชายของแก๊งนี้เขาบอกว่าเขาจะอยู่ข้างล่างด้วยกันเป็นเพื่อนกัน
เดี๋ยวผมเฝ้ารถให้
ผู้ชายแก๊งเราไม่ได้เรื่องเลยไม่ได้เรื่องเลย ดูหน้าคุณผู้ชาย
คือเราเล่นไม่นานนะ
เดี๋ยวเฝ้ารถให้ ดูดิกูเซ็ตผมมาตั้งนานเนี่ยหัวฟูเลย
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเล่นด้วย ความพีคคือเราได้ผู้กดเครื่องกิติมาศักดิ์มากๆเลย คุณจะกดให้ไม่ได้นะคะ
เอาให้หนักพี่เอาให้หนัก
เอาให้หนักเลยนะ
เจ้าถิ่นของเราเป็นยังไงบ้างคะ ไม่โอเคค่ะ
จัดหนักเลยพี่
จัดหนักครับจัดหนัก
เอาเลยอยากเล่นอีกเอาเลย
เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปในห้องกระจกพิศวง อ้าว ยูมันเหมือนอุ้ย <laughs> เอาชนจะชน อุ้ยไม่ใช่อันนี้
อุ้ย
เลี้ยวขวาเข้าไป
สวยมาก
ตอนนี้นะครับเรากำลังไปอีกจุดหนึ่งที่เป็นเครื่องเล่นนะครับเรากำลังจะไปที่ชิงช้าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่นะครับเพราะว่าจุดสูงสุดของชิงช้าเนี่ยเป็นจุดที่เป็นฮวงจุ้ยที่ดีมาก อีวนออกไปจากเฟรม เรียบร้อย
โดนช็อตแกงว่ะ ไอจะ protect อยู่เองนะเจ้าตั้มนะ
โอ้เจ้าแม่เอาตัวเองให้รอดก่อนไหม
ข้าพเจ้าไม่มีปัญหาเรื่องความสูงนะ ตอนนี้เราขึ้นมาบนชิงช้าสวรรค์แล้ว
พี่โมเคยให้ข้อมูลพี่ไว้ว่าการที่เรามานั่งชิงช้าสวรรค์ที่เนี่ยนอกจากว่าขึ้นไปท่องเที่ยวแล้วนะยังขึ้นไปรับพลังงานได้อีกค่ะไปรับพลังงานและอธิษฐานตรงกลางจุดนั้นแหละเราก็ตั้งจิตอธิษฐานแล้วที่สำคัญเราจะเห็นรอบๆทั้งหมดคำว่าพลังงานที่ดีคือฮวงจุ้ยที่ดี
เป็นไงคะ
ดีมากเลยครับ
ใช่ไหมข้างบนคือดีมากค่ะ
แค่มาเที่ยวในสถานที่แบบนี้เราว่ามันก็ happy แล้วอะมีในเรื่องของฮวงจุ้ยเข้ามาแบบทำให้แบบเราได้รับพลังงานดีๆอะตั้มเลยมองว่าเป็นสิ่งที่แบบ คุ้มอะมาเขาใหญ่รอบนี้คุ้มแล้ว
เห็นลูกลาเปล่า
เห็นอะไรนะ
ลูกลา เขาเอาออกมาแล้วแต่ฉันจะไปอุ้มลูกฉันเองฉันคลอดออกมาเองกับมือ
ไปหาเขากัน
ไป
โอ้ยน่ารัก
นี่เขาเล่นด้วยแล้วเด็กน้อยหนูเป็นเด็กน้อย ดูดิใส่ปลอกคอเป็นน้องหมาเลย
โอ้ยน่ารักอ่ะ
แต่ผมทรงเดียวกันเห็นไหม ผมทรงหน้าลาเนาะเรา
ตัวนี้เป็นน้องลานะครับชื่อน้องดวงดีเพิ่งเกิดได้มาสัก2 อาทิตย์ที่แล้วนี่เองยังเป็นลาเด็กอยู่
ฮัลโหล ให้ดวงดี ให้ดวงดีดวงดีกินกล้องไม่ได้นะดวงดีกินกล้องไม่ได้นะลูกกินกล้องไม่ได้นะคะบ๊ายบายนะดวงดี อุ้ยเขาอุ้มเหมือนเด็กกลับบ้านเลย บ๊ายบาย
ว่ายังไงจ๊ะอู๊ด ให้อาหารเพื่อนมาเหรอ
ใช่เพื่อนรักยีราฟเพื่อนรัก
เขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
ชื่อกระเกะกับหมื่น
หมื่นอะไร
หมื่นเงินปะหมื่นน่ะหมื่นในเรื่องบุพเพหมื่นอะไรไม่รู้อะ
คือแบบสัตว์ที่นี่ทุกตัวคือมันอยู่ใกล้กับเรามากคือเราสามารถเล่นกับเขาได้ทุกตัวอะไรอย่างเงี้ย
ปอกเปลือกให้
เอาปอกเปลือกด้วยเหรอ
ใช่
โอ้ลูกปอกเปลือกให้มาก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นเทปนะครับคือที่เนี่ยเหมือนแบบเป็นแลนด์มาร์คใหม่ที่เขากำลังโปรโมทอยู่ของเขาใหญ่อะเนาะมาเที่ยวได้ทุกวัยอะเด็กๆก็มีแบบสถานที่ท่องเที่ยวมีสวนสนุกมีสัตว์ให้ feeding สำหรับพวกผู้ใหญ่หรือแบบคนที่สนใจในเรื่องของแบบฮวงจุ้ยเสริมพลังให้ชีวิตอะไรเงี้ยมาก็แบบเรียกว่าเหมาะถ้าอาจารย์หม่าเนี่ยคือเจ้าของที่เนี่ยนะเขาอยากให้แบบกลุ่มของนักท่องเที่ยวที่มาที่เนี่ยเที่ยวได้ทุกกลุ่มทุกช่วงอายุทุกวัยอะไรเงี้ย
สำหรับคลิปนี้นะคะขอขอบคุณเลยนะ resort ฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะคะที่ให้พวกเราแล้วก็ the gang ของเรานะมาร่วมสนุกกันที่นี่คือบอกเลยว่าพักผ่อนเต็มที่
เอาจริงๆไลน์ว่าแบบ happy มากนะสำหรับการที่แบบมาอยู่เขาใหญ่แบบว่าสัก3 วัน 2 คืนมา refreshing ตัวเองแล้วแบบกลับไปทำงานมันเหมือนแบบมาเติมพลังให้ตัวเอง
ฝากไว้หน่อยเนาะสำหรับที่นี่นะคะถ้าใครเนี่ยมีโอกาสอยากมาเที่ยวคือแบบมันไม่ได้ไกลกรุงเทพมากเลยอะที่นี่เป็นแบบ Wonderland จริงๆเหมือนไปอยู่อีกโลกหนึ่งเลยได้มาพักผ่อนได้มาสนุกแบบเต็มที่
ใครสนใจอยากจะสอบถามข้อมูลหรืออยากจะมาพักอยากจะติดต่อจองอะไรเงี้ยเดี๋ยวติดต่อที่ contact ข้างล่างนี้เลยละกันเดี๋ยวทิ้งไว้ให้
ทริปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไหนจะพาไปทำอะไรเดี๋ยวเราจะเอามาฝากทุกคนก่อนจากกันไปทำไงคะ
ต่อไปก็อย่าลืมฝากสิครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะสำหรับ Walk Away หนีแม่เที่ยวแล้วก็ตอนนี้เรากำลังทำเพจใหม่ด้วยนะเป็นเพจเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยอยากจะรบกวนฝากไปติดตามกันนะครับชื่อเพจว่าจัดว่าหิวนะทาง Facebook อะไรอย่างเงี้ย
เจอกันใหม่ทริปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
มีแต่เปลือกแล้วเขาไม่ควรกินเปลือกนะ